สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมสว่านแบตของ KEYANG นะครับผมสว่านตัวนี้เหมาะกับการทำอะไรก็ไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับสว่านแบตของ KEYANG ตัวนี้นะครับผมนี่ดูบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับผมก็นี่ เป็นแบบเล็กกระทัดรัดนะครับผมสวยงามมาก ก็สำหรับบรรจุภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับผมก็นี่บรรจุมาแบบอย่างดีแล้วผมมีสติกเกอร์ซีลมาเรียบร้อยนะครับผมก็เวลาเราจะใช้งานนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูกันก็แกะเปิดกล่องนะครับผมออกออกออกมาแบบนี้เนาะนี่ แกะสติกเกอร์ออกนะครับผมนี่ เปิดมาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับผม
อ่านออกไหม
ก็ออกครับแต่สว่านส่วนใหญ่เราก็รู้เรื่องกันอยู่แล้วนะครับผมคือการใช้งานก็มีไม่มาก ก็อันนี้จะเป็น แท่นชาร์จนะครับผมแล้วก็มีแบตนะครับผมสำหรับ ชาร์จมาให้สองตัวนะครับผมคือ สามารถเปลี่ยนถ่ายได้นะครับผมแล้วก็มี หัวสว่านแบบนี้นะครับผมเป็นหัวสองสองแบบนะครับผมคือหัวแฉกกับ หัวแบนนะครับผมก็นี่นะครับผม ในกล่องก็จะมีแถมมาให้แบบนี้นะครับผมสำหรับสว่านแบบนี้นะครับผม เป็นสว่านมือนะครับผมขนาดสิบมิลนะครับผมหัวจับเนี่ยจะอยู่ที่สิบมิลนะนี่สิบมิลดูตรงไหนนะครับผมนี่ ข้างตัวเครื่องเขาก็จะบอกไว้นะครับผมนี่สิบมิลนะครับผมนี่ปากจับจับได้แค่สิบมิลนะครับผมหรือประมาณสามหุน
สิบมิลหมายความว่าไงพี่กด
ดอกสว่านที่จะจับได้เนี่ยความใหญ่ของปากจับเนี่ยจะอยู่ที่สิบมิลนะครับหรือหรือประมาณสองหุนกว่าเกือบสามหุนนะครับ
อ๋อถ้าใหญ่กว่านั้นคือใส่ไม่ได้
ต้องไปไม่ได้นะครับผม นี่นะผมแล้วก็สำหรับสว่านแบบนี้นะครับผมจะมีระบบถอยซ้ายขวานะครับผมแล้วก็จะมีสองระบบคือ อันนี้จะไม่มีระบบแยกนะครับผมคืออันนี้จะเป็น เหมือนกับเกียร์ครับผมเกียร์หนึ่ง เกียร์สองก็จะช้าหน่อยเห็นไหมครับผมแล้วก็มีระบบซ้ายขวานะครับผมมีระบบบอกแบตเตอรี่นะครับผมอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะนี่เห็นไหม ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับผมสำหรับตัวเลขเนี่ยเขาถามว่าเอาไว้ทำไมนะครับผมนี่ คือ มันเป็นแรงบิดนะครับผมนี่อ่ะผมจะตั้งให้ดู นี่นะครับผมนี่
อันนี้คืออะไรพี่กดเนี่ย
เนี่ยครับผมแรงบิดมันจะบิดได้แค่หน่อยเดียวนะครับผมขันนิดเดียวนะครับผมเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือรูปอะไร
คือ ก็คือดอกสว่านนี่แหละครับผมที่เอาไว้เจาะอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะครับผม อันนี้คือแบบฟรีไม่มีแรงบิดเลยนะครับผมคืออันเนี้ยสมมติว่าเราต้องการที่หนึ่งขันเบาๆเนี่ยครับผมมันก็จะไม่ไปแล้ว นะครับผมก็สำหรับงานพวกนี้นะครับผมก็เหมาะกับการพวกขันสกรูนะครับผมยิงน็อต ทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะผมเจาะสว่านเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเอามางานใช่
ไม่ไม่ใช่งานหนักใช่ไหม
ใช่ครับผมถ้ามาเจาะเหล็กเนี่ยผมว่ามันก็ถ้าเป็นเหล็กบางก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นเหล็กหนาเกินเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับผมนี่สำหรับอย่างนี้นะครับผมผมจะทำการสาธิตให้ดูนะครับผมว่าใช้ยังไงนี่นะครับผมนี่เปิดออกมา นี่นะครับผมคลายปุ๊บนี่ นี่นะครับผมสำหรับตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีประแจหัวจับให้เห็นไหมครับผมเอาไว้ทำไมนะครับผมเวลาเราคลายดอกไม่ออกเนี่ยมันสามารถใช้ประแจจับแล้วคลายออกได้นะนี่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 เห็นไหมเห็นไหมครับผม
ไหนไหนไหนอ๋อ อ๋อมุมมุมเหลี่ยมเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
จะเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมขันช่วยคลายออกมันจะทำให้ออกง่ายขึ้นนะครับผม
อ๋อแต่แต่รุ่นอื่นไม่มีใช่ไหม
บางตัวก็ไม่มีนะผมเวลาบางครั้งออกไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะผมนี่เหมาะกับสำหรับงานนี่ยิงน็อตแบบนี้นะผม นี่นะผมอยากอยากให้ได้บิดน้อยๆนะครับผมนี่น้อยๆนะผมมันก็จะตึงมือ เห็นไหมครับผม ตึงแล้วนะครับผมคือไม่ไปแล้วถ้าอยากให้ให้แน่นเลยแล้วก็ นี่นะเห็นไหม
อ๋อ
จะแบบอยากให้จมนิดเดียวหรือว่าอยากให้จมมิดเลยก็นี่เลือกไปตรงนี้นะครับผมนี่กดไปปุ๊บ นี่เห็นไหมจะจมแล้วนะครับผม
อ๋อ
นี่ ก็สำหรับสว่านตัวนี้นะผม เหมาะนะครับผมสำหรับท่านผู้หญิงหรือว่าท่านที่สนใจงาน DIY เล็กๆน้อยๆงานเอ่อยิงกรอบรูปติดฝาผนังนะครับผมที่เป็นผนังไม้ผนังเหล็กนะครับผมสามารถใช้ได้นะครับผมกับสำหรับตัวนี้นะครับผมหรือว่างาน DIY พวกกรอบรูปโต๊ะเก้าอี้เล็กๆน้อยๆนะผมก็สามารถทำได้นะครับผมนี่ สำหรับสว่าน KEYANG ตัวนี้นะผมผมก็แนะนำว่า โอเคนะผมคือเป็นดอกขนาดที่ว่า มีติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะผมเอาไว้งานซ่อมแซมตู้ข้าวเล็กๆน้อยๆได้นะครับผมนี่สำหรับตัวนี้นะผมนี่แล้วก็มาดูแท่นชาร์จนะครับผมนี่ แท่นชาร์จของเขานี่ครับผมเป็นแบตขนาด สิบจุดแปด โวลต์นะครับผมเห็นไหม นี่ครับผม สิบจุดแปด โวลต์นะครับผม ก็เวลาเราชาร์จนะผมก็จะมีไฟนะครับผมเป็นแบบนี้สีแดงถ้าแดงยาวเลยคือแบตเตอรี่หมดนะครับผมอันนี้คือสามารถดูที่ตรงตรง ตัวสว่านแบบนี้ได้นะครับผมนี่เวลาเรากดไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือแดงแดงกระพริบเนี่ยจะเป็น อุณหภูมิของแบตสูงเกินไปถ้าสีส้มเกิดตรงนี้นะครับไฟมันก็จะไม่ชาร์จ
อ๋อมันจะขึ้นตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม ก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอในการแนะนำสว่านแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ